ในช่วง 8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมถือว่าเรา ถดถอย นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจ ความโชคร้ายที่เราต้องมีโควิด นะครับ รัฐบาลที่บริหารจัดการเรื่องหนี้สาธารณะไม่ดีเรื่องราคาพืชผลตกต่ำเรื่องรายได้ลดน้อยลง เรื่องของ corruption index ที่สูงขึ้นดัชนีของความเชื่อมั่นต่ำลง นะครับดัชนีของความ สุขก็ลดน้อยลงไปเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน สิทธิเสรีภาพก็ถูกด้อยค่าลงไปมากพอสมควร นะครับตัวเลขสถิติที่น่าเป็นห่วงเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ประชากรลดน้อยลง เกิดจากหลายสาเหตุ สองสาเหตุหลักๆก็คือ มีคนย้ายออกไปจากประเทศไทยเยอะ ซึ่งก็ถ้าเกิดจำกันได้เมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมาผู้นำประเทศเราก็ ไม่ค่อยให้คุณค่าเท่าไหร่กับการที่มีคนย้ายออกไป ก็มีการไปด้อยค่าว่าชังชาติบ้างอะไรบ้างเอาไล่เขาออกไปบ้าง ผมคิดว่าตรงนี้เนี่ย เป็นการเริ่มต้นการแก้ปัญหาที่ผิดเราควรจะต้องไปไฟล์เอาว่าเหตุผลที่เขาย้ายออกไปคืออะไร แล้วพยายามโน้มน้าวให้เขาอยู่ในประเทศ เพราะคนที่ย้ายออกไปคือคนที่มีศักยภาพในการที่จะทำให้ประเทศชาติเจริญเติบโตต่อไป ประเด็นที่สอง ที่ทำให้ประชากรไทยลดน้อยลงไปเนี่ย ต้องยอมรับว่าคนรุ่นใหม่หลายๆคนเนี่ย ไม่อยากมีลูก ไม่อยากมีภาระ มีความเป็นห่วงประเทศชาติในหลายๆมิติ ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของเศรษฐฐานะ ไม่ว่าจะเป็นว่ามีลูกออกมาแล้วต้อง เป็นภาระในการดูแลการเข้าถึงระบบการศึกษาการเข้าถึงระบบแรงงานการเข้าถึงระบบสาธารณสุขที่มีความแฟร์รวมไปถึง environment สภาพแวดล้อม ที่มีความกังวลว่าเอ๊ะเราจะอยู่กันยังไงเรื่องของคอร์รัปชันเองก็เป็นตัวบั่นทอนการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจ นะครับนักลงทุนต่างประเทศก็ไม่อยากลงมาเข้ามาลงทุนที่นี่เพราะว่าเรื่องของคอร์รัปชันสูง ต้องมีการจ่ายค่าเบี้ยบ้ายรายทางเยอะ ดูได้จาก GDP ปีที่ผ่านมา 2.6% ก่อนหน้าประกาศตัวเลขออกมาแค่อาทิตย์เดียวเนี่ยเขายัง anticipate กันว่าประมาณ 3.5 ลงมาถึง 2.6 เข้าใจว่าสูงกว่าแค่ ลาวกับพม่าในภูมิภาคนี้แพ้ น่าจะแพ้มาเลเซียน่าจะแพ้ฟิลิปปินส์น่าจะแพ้อินโดนีเซียน่าจะแพ้เวียดนาม4ชาติหลัก เรื่องพื้นที่ของประเทศไทยในเวทีโลก geopolitics หรือภูมิรัฐศาสตร์ก็เป็นเรื่องสำคัญที่สุดเรื่องหนึ่ง ที่ผมคิดว่าในช่วง8ปีที่ผ่านมานี้เนี่ย เราไม่ได้ พัฒนาไปเลยเราไม่ได้สู้ กับตัวเราเองเรากำลังสู้กับประเทศที่เขามีผู้นำซึ่ง progressively minded สามารถออกไปค้าขายเองได้ มีความถ่อมตนว่าฉันเป็นประเทศที่เล็กต้องออกไปหาเขาไม่ใช่คอยเขามาหาเราลองถามดูตรงๆเหอะเอเปกที่ผ่านมา3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยภาษาธุรกิจเขามีแล้วไง แล้วขั้นตอนต่อไปเราทำอะไร มีการมาแถลงไหม3 เดือนให้หลังไปแล้ว ว่าเราจะได้อะไรจากสิ่งที่ผ่านมา ใช่ไหมท่านนายกบินออกไปนอกประเทศไหม บินออกไปค้าขายต่อไปบินไปติดตามงานต่อไหมว่าที่เขาเข้ามา 10-20 คนเนี่ยระดับท็อปทั้งนั้นเนี่ยเขาไปทำอะไรต่อไหม ท่านไปทำอะไรต่อไหม ไปทำให้มันเกิดประโยชน์ขึ้นมากับประเทศชาติอีกต่ออีกไหม ตรงนี้เนี่ย ผมถือว่าเราเสียโอกาสไปอย่างมาก ลองคิดดูอย่างนี้แล้วกัน ประเทศไทย นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะแยะหมดทุกคนก็อยากมาทุกคนก็อยากมาเที่ยว ทำไมเขาถึงไม่อยากมาทำงาน ผมเชื่อนะฮะว่าเราเนี่ยประเทศเราเนี่ยมีข้อดีอยู่เยอะมาก ที่อยากให้นักลงทุนต่างชาติเข้ามาทำงานมาอยู่อาศัย Healthcare ของเราระบบการแพทย์ทุกอย่างดีมากชาวต่างประเทศหลายๆคนเข้ามาเพื่อที่จะมารักษามาดูแลสุขภาพเราเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมว่าเป็นจุดสำคัญมากในการที่จะดึงดูดให้นักลงทุนเนี่ยอยากที่จะย้ายถิ่นฐานเข้ามา ทำธุรกิจ นะครับเรื่อง foreign direct investment ก็ลดน้อยลงไป นะครับทำยังไงถึงจะให้เขาเข้ามาได้ ไม่ใช่คุณส่งทูตพาณิชย์ไปไม่ใช่คุณส่งรัฐมนตรีต่างประเทศไป ท่านนายกต้องไปเอง ถ้าเกิดเรามีผู้นำที่เห็นความสำคัญกับภูมิรัฐศาสตร์ แล้วออกไปทำเรื่องพวกนี้เนี่ยลองคิดดูสิครับการลงทุนจะเข้ามาเข้าไปเปิดตลาดใหม่เอาสินค้าไทยไปขายจะไม่จะเป็น OTOP ไม่ว่าจะเป็น SME หลายๆอย่างเนี่ยมันเป็นการเปิดตลาดซึ่งมันให้โอกาส กับคนไทยทั้งประเทศ ไปมีที่ยืนบนเวทีโลกตรงนี้เป็นที่น่าเสียดายมากที่บอกว่า8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้อะไร จริงๆนะเราเสียอะไรไปเยอะมาก ผมว่าถึงเวลา มันถึงเวลาที่เราต้องเข้าใจ แล้วก็ต้องพูดกันอย่างเปิดเผยจริงๆว่า ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าที่เราจะมีการเลือกตั้ง เราอยากจะอยู่กับมันต่อไปอีก4 ปีหรือเปล่า หรือว่าเราอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงประเทศในเชิงนัยยะจริงๆ